สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Entertain IPM สื่อสร้างสรรค์สังคมและส่งเสริมวัฒนธรรมไทยค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันจี้สารราเองเสรพัฒน์ค่ะ และวันนี้นะคะ อย่างที่เห็นกันเลยค่ะ วันนี้จี้พาคุณผู้ชมมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ เพราะว่าวันนี้เขามีงานเปิดโครงการรักป่า ชื่อโครงการที่ว่าต้นกล้าจิตอาสาพลิกฟื้นคืนผืนป่าสู่แผ่นดินค่ะ แล้วภายในงานจะเป็นยังไงกันบ้างนั้น ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
มา เถิดมา ร่วมกันพิทักษ์ทรัพยากรของแผ่นดิน ให้คืนสู่ความยั่งยืน ปกป้องและปกปักพิทักษ์ป่าอย่างยั่งยืน มา เถิดมา ร่วมกันพิทักษ์ทรัพย
น้อยคนกลางจะมอบหัวใจให้กับท่านรอง ท่านรองผบตรลูกมายกหัวใจให้ท่าน ครับ ครับอ่าอ่าเชิญท่านเชิญท่านอ่าอ่าครับ ขอเสียงปรบมือดังให้กับการเปิดอย่างเป็นทางการณบัดนี้ครับ ครับเดี๋ยวต่อไป ครับโอกาสนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นพิธีมอบโล่บนเวที
นี้ แถลงข่าวนะคะโครงการต้น
ด้านหลังก็มีสัมภาษณ์คุณแพนเค้ก
คนเลยศิลปินนักร้อง
กล้าจิตอาสาค่ะพลิก
จาก
ผืนป่าสู่แผ่นดินนะคะก็เรียกว่าจริงๆแล้วปลูก
อ่าสิบคนนะครับเดี๋ยวอาจจะเป็นการจับ
ปลูกจิตสำนึกแล้วกันในการที่จะดูแลผืนป่าของเรานะคะ
น้องเฟรมชวินนะครับผม
ก็คืนความสมดุลให้กับธรรมชาติ ซึ่งวันนี้ก็ในนามตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ เราก็เรียกว่าต้องช่วยกันหลาย ๆ ภาคส่วนนะคะ ภาค
ที่ต่างๆเท่าที่ได้เท่าที่ได้ครับนะครับ
ประชาชนภาคสังคมเนาะแล้วก็สื่อมวลชนเองก็ตามนะคะ ก็
เพราะศิลปินวันนี้มาเยอะ
คนละเล็กคนละน้อยคนละต้นสองต้นนะคะ ถึงจะเป็นคนเมืองเราก็สามารถปลูกต้นไม้ได้เหมือนกัน
ครับ อ่า อ่าขึ้นมาเลยครับมาเลยครับอ่ามามามาเก็บภาพมาให้ทันนะครับมาเก็บภาพ
ใช่ค่ะได้ร่วมเสวนาด้วยคือเนื่องจากว่ามีโอกาสได้ทำในหลายโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม
เป็นชุดเลยก็ได้ครับ หลายท่านบอกอยากถ่ายครับต่อไปจะมีการสัมภาษณ์ออกสกู๊ปต่างๆนะครับ
ถุงผ้าไปรถคันเดียวกัน หรืออะไรที่มันประหยัดพลังงานได้เนี่ยมันก็เป็นวิธีที่เราทุกคน
ขอบคุณน้องเฟรมครับอนุญาตของ
รณรงค์กันอยู่แล้ว
อ่าศิลปินนักร้องจากแดนสเกตนะครับผม
อยากให้ ไม่แค่ปล่อยผ่านไป ไม่แค่ดูรูป แล้วก็เออมันเป็นรูปรูปหนึ่งที่ไม่ได้มีความสำคัญอะไร ก็อยากให้ตื่นตัวกัน
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศภายในงานนะคะที่จี้ได้นำมาฝากคุณผู้ชม
ท่านในนามต่อไปนี้นะครับ หนึ่งพันเอกประธานพันเอกพลศักดิ์ศรีเพ็ญครับเรียนเชิญครับ
และจี้อยากเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมรณรงค์นะคะให้คุณผู้ชมปลูกต้นไม้คนละไม้คนละมือค่ะเพื่อให้โลกเราเนี่ยได้น่าอยู่ยิ่งขึ้น
สองประธานชุมพลแก้วนินครับ สามประธานธนชิตจิตประภัย
และวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการ
สี่ประธานปรก
IPM Entertain สื่อสร้างสรรค์สังคมและส่งเสริมวัฒนธรรมไทยแล้ว
กฤตบันเกรใช่ไหมครับขออภัยครับอ่านชื่อผิดนะครับสิบคน
ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามชมรายการของพวกเราที่ช่องโชว์สีภาคบางกอกชาแนลแล้วก็ปาร์ตี้ชาแนลค่ะ
ครับต่อมาครับคุณประวิทย์ตามรายชื่อเลยครับเป็นตัวแทนของกลุ่มทั้งหมดประมาณ
แล้วก็ดูรายการพวกเราย้อนหลังนะคะที่ YouTube พิมพ์ IPM Production Official และอย่าลืมกด subscribe กันนะคะ
เจ็ดแปดกลุ่มนะครับที่เรา จะไปทำส่วนร่วมกัน คุณประวิทย์วิมลศิลปินนะครับตามขึ้นมาได้เลยครับขึ้นมาเลยครับ
และวันนี้วชิรยาจันทร์ขอนแก่นถ่ายภาพ จี้สารดาเองเศรษฐพัฒน์รายงานขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขึ้นเลยครับ ครับเริ่มจากท่านพันเอกพลศักดิ์ศรีเพ็ญเป็นตัวท็อปนะครับคุณธนเดช